ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปขอเชิญท่านฟังรายการ ปาฐกถาธรรมเรื่อง โลกกายใจรักษาได้ด้วยธรรม โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร
ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังรายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในวันนี้ทุกท่านทุกคน สำหรับวันนี้ อาตมาภาพก็มีโอกาส ได้น้อมนำปาฐกถาธรรมมาฝากแก่ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังที่ติดตามรับฟังเพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจตามสมควรแก่เวลา ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย ใน โลกปัจจุบัน คงมีความ สงสัยและการตั้งคำถามมากมาย ว่าเอ๊ะทำไมคนเราต้องไปวัด ทำไมต้องประพฤติปฏิบัติธรรม ในข้อนี้ญาติโยมท่านสาธุชนจะเห็นว่า คนเรา ในโลกยุคปัจจุบันซึ่งเป็นโลกยุคโลกาภิวัตน์ หลายท่านอาจจะมองเห็น ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ตนเอง ในส่วนของ โลกแห่งวัตถุ ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีวัตถุเราก็จะมีความสุขกายสุขใจ แต่นั่นเราลืมนึกไปว่า ในโลกนั้น คนเรานั้นไม่สามารถจะหนีพ้นไปได้ จากความเสื่อม โดยหลักของธรรมชาติทุกสรรพสิ่งมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เรามักที่จะปรารถนาแต่สิ่งที่ เกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่ โดยเฉพาะความสุขความสมหวัง ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตความมีสุขภาพดีแข็งแรง แต่เราลืมนึกไปว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมสลายไป รถราที่เรา ซื้อมาใช้ พอถึงวันหนึ่งมันก็ต้องซ่อม ถึงวันหนึ่งซ่อมไปแล้ว ที่สุดก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องขายเป็นเศษเหล็กหรือจอดทิ้งเป็นสุสานรถเต็มไปหมด จนเรียกว่ากลายเป็นขยะของโลกไปเลยทีเดียว วัตถุสิ่งของไม่ว่าตึกราบ้านช่อง ที่สุดมันเสื่อมสลายไปผุพัง ก็ต้องทุบ นะ ต้องทำลายทิ้งไป เพื่อที่จะให้มีพื้นที่แผ่นดินให้คนสามารถอยู่ได้ ไม่งั้นก็เหลือแต่ซาก ไม่สามารถอยู่ได้เพราะกลัวมันจะผุพังทับหล่นลงมา ร่างกายของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน พอถึงที่สุด นะมันก็เสื่อม เสื่อมก็ รักษา แต่เมื่อว่ารักษาไปแล้วบางอย่างก็รักษาได้บางอย่างก็รักษาไม่ได้ จนในที่สุดเมื่อรักษาไม่ได้ ก็ต้องปล่อยทิ้งไปตามธรรมชาติ แม้กระทั่ง ความสุขอื่นๆที่เป็นความสุขทางใจ ความสมหวังความสุขในครอบครัวความชื่นมื่น ของสิ่งที่เราสมปรารถนา มันก็ตั้งอยู่ได้ ชั่วครู่ชั่วยาม ผลที่สุดแล้ว ความสุขเหล่านั้นก็จะเสื่อมเมื่อลายหายไป เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องเริ่มต้นแสวงหาความสุขทางใจกันใหม่ เช่นลูกเราปรารถนาจะมีลูกนะ มีลูกคลอดออกมาแล้วลูกน่ารัก พอพ้นวัยน่ารัก ความสุขนั้นก็จะเสื่อมสลายไปแล้ว นะ เราก็จะพบว่า ลูกหลานที่ตัวเล็กๆที่น่ารักที่เราปรารถนากันนักกันหนา พอโตขึ้นมาเอ๊ะทำไมถึงช่างดื้อช่างซนซะเหลือเกินว่ายากสอนยาก เป็นคนที่เกลมเกเร ว่าอะไรให้ก็ไม่ได้ คำพูดคำจาการประพฤติการกระทำทั้งหลายทำไมถึงส่งผลให้เรานั้น เสียอกเสียใจ นะ ทำไม ถึงเป็นไปได้ขนาดนั้น นั่นก็เพราะว่า เราไปคาดหวังและตั้งความปรารถนาเอาไว้ว่าเอ๊ะลูกของเราจะต้องเป็นคนที่น่ารัก ลูกของเราจะต้องเป็นคนว่านอนสอนง่ายลูกของเราจะต้องเป็นคนดีเป็นคนนิสัยที่เรียบร้อยอย่างนั้นอย่างนี้ เราลืมคิดไปว่าเอ๊ะความสมหวังที่เราปรารถนาจะมีลูกและทำให้เรามีความสุขเช่นนั้นเนี่ย วันหนึ่ง ความสมหวังนั้นก็จะต้องเสื่อมสลายหายไป โดยความเป็นจริงของ โลก เด็กเมื่อโตขึ้นมาแล้ว เขามีหน้าที่ที่จะต้องเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อให้เขาสามารถดำรงอยู่รอด ในโลก ได้ด้วยตัวของเขาเองไม่ใช่ได้ด้วยการ เราเป็นที่พึ่งหรือคอยช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเพราะนั้นญาติโยมจะเห็นว่า ความเสื่อมถอยทางใจ และทางวัตถุ ซึ่งทำให้มีผลกระทบ ต่อใจเรา ว่าเราปรารถนาแต่สิ่งที่ไม่เสื่อมถอย แต่เมื่อมันเสื่อมถอยเราสูญเสีย ทั้งวัตถุทั้งสิ่งของที่เรารักเราชอบ สูญเสียทั้ง ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานที่เราชอบเราปรารถนา สูญเสียทั้งผลประโยชน์เงินตราที่เราลงทุนลงแรงไปแล้ว และมันก็เสื่อมเสียถอยไป สูญเสียแม้กระทั่ง บุคคลอันเป็นที่รักสูญเสียแม้กระทั่งความสามารถในตัวสูญเสียแม้กระทั่งสภาพอวัยวะสังขารร่างกาย ซึ่งมันจะต้องเสื่อมถอยลงไป สิ่งเหล่านี้แหละเราลืมคิดไป เพราะเรามัวแต่ไปหลงอยู่กับความ ชอบใจความสมหวัง ความสุข ความเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละทำให้เราประมาทนั่นเอง จึงเป็นคำตอบที่เรียกว่า คนเราต้องไปวัดเพื่อไปพัฒนา ทางด้าน สติอารมณ์และปัญญา คนเราต้องไปปฏิบัติธรรมเพื่อไปพัฒนา สภาพจิตใจที่จะเข้าใจความจริงที่เป็นไปตามธรรมชาติของโลก ฉะนั้นญาติโยมในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนไว้ว่า ความเสื่อมทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้เนี่ย โดยเฉพาะ ร่างกายของเรานี้ เป็นความเสื่อมที่จะต้องเกิดขึ้น ท่านจึงกล่าวไว้ใน คิลานสูตรว่า คนเรานั้นมีโรคอยู่สองประการ ก็คือโรคทางกายและโรคทางใจ โรคทางกายนั้นเป็นส่วนของร่างกาย ก็ขอยกไว้ก่อนว่าไว้กล่าวตอนสุดท้าย แต่โรคทางใจ เป็นโรคหนึ่งที่ เรามักจะลืมคิดไป ที่เราสังเกตได้เห็น ก็คงจะเป็นโรคทางกาย ที่เห็นได้ชัดว่าโรค หัวใจบ้างโรคความดันบ้างโรค ตับโรคไตโรคกระเพาะ โรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเป็นโรคทางกาย แต่โรคทางใจเนี่ยผู้คนไม่ค่อยจะมองเห็นเท่าไหร่ เมื่อมองไม่เห็นก็จึงไม่คิดที่จะหาวิธีแก้ไข จึงเป็นเหตุที่ว่า เวลา ที่เราเป็นทุกข์เราจะไปวัด เพื่ออะไร เพื่อไปแก้ไขโรคทางใจนั่นเอง จึงเป็นเหตุว่า เราชีวิตเกิดมาแล้วจะต้องรู้จักไปวัดไปพัฒนาใจไปปฏิบัติธรรมเพื่อรักษาจิตใจ ของเราเอง นี่เป็นคำตอบสำหรับญาติโยม เพื่อรักษาทั้งโรคทางกายและโรคทางใจ ให้เป็นไปตาม สมควร ดังนั้น โรคทางใจนั้นญาติโยมจะเห็นว่า มักจะเกิดขึ้น นะ กับตัวเราอยู่เสมอ โรคทางใจ เช่นโรคที่เกิดขึ้นจากความโลภญาติโยม นะ โรคที่เกิดขึ้นจากความโลภ เป็นสิ่งที่ เป็นโรคทางใจ ดังนั้น เมื่อถูกโรคที่เกิดขึ้นจากความโลภ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็มักจะทำให้เรานั้นไม่รู้จักเพียงพอ เหตุเหล่านี้ พอเราไม่รู้จักเพียงพอหรือพอเพียง คำว่าพอเพียงก็หมายถึงว่าการแสวงหา ตาม กำลังที่เราจะพึงทำได้ ตามสติปัญญาความสามารถที่เราจะพึงทำได้ ตาม ทุนรอนนะ หรือช่องทางที่เราจะสามารถทำได้ นั่นเรียกว่าการแสวงหาที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิน ไปกว่านั้นเรียกว่าเกินความพอดี จึงเรียกว่าความโลภ แต่ถ้าอยู่ในขอบเขต ของการแสวงหาตามกำลังตามสติปัญญาตามช่องทางและทุนรอนได้แล้ว ก็เรียกว่าอยู่ในขอบข่ายของการ เลี้ยงชีพ ไม่ถือว่าเป็นความโลภ และการแสวงหาเหล่านั้น ต้องไม่ เป็นโทษ การเลี้ยงชีพต้องไม่เป็นโทษ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนไม่ทำลายเบียดเบียนผู้อื่นและสังคม ไม่เป็นการทุจริต ดังนั้น การใดที่เป็นการแสวงหา โดยการที่ เป็นการทุจริตทำลายเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ทำให้ได้รับความเดือดร้อน นั่นเป็นการแสวงหาที่ผิด และเกิน ความจำเป็นและความพอดี จึงเรียกว่าความโลภ ความโลภจึงทำให้ผู้คนที่ ตกเป็นเหยื่อของโรคทางใจเช่นนี้ ต้องไป แสวงหาในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไปสร้างอาชีพที่ทำลายเบียดเบียนผู้อื่นทะเยอทะยานที่จะโลภไม่รู้จักพอ จนไปทำลายเบียดเบียนสังคม ไปทำให้ ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน จากการแสวงหาทรัพย์ของตน ความโลภจึงทำให้ตนเองนั้นเกิดความเครียด ความเครียดเมื่อผิดหวังความเครียดเมื่อถูก ขัดขวางความเครียดเมื่อถูกรังแกความเครียดเมื่อ เรานั้น ไม่ได้รับผลประโยชน์ ตามที่เราต้องการ ก็จึงเกิดความเครียดผลที่สุดเมื่อถูก เรียกว่า จับได้ ก็จะต้องถูกลงโทษ ตามหลักการที่เป็นไปก็จะทำให้เรานั้นเกิดความเครียดจนถึงที่สุดนะต้องไปทำร้ายตนเองไปฆ่าตัวตายหรือไปแก้แค้นไปทำร้ายบุคคลอื่น ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ จึงทำให้ ใจของบุคคลที่มีความโลภนั้น มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่รู้จักจบสิ้น และมีความเครียดเกิดขึ้น โรคที่เกิดขึ้นจากความเครียดมันจึงส่งผลไปที่โรคทางกายด้วย นะจากโรคเครียดก็ไปสู่โรคทางกาย ที่จะตามมาก็เป็นโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจโรค เส้นเลือดในสมองแตก ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ทำให้สอดคล้องกันว่าโรคทางใจที่เกิดจากความโลภ มันก็จะนำไปสู่ความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวความอิจฉาริษยาพยาบาท มากมายเลยทีเดียว นะ เป็นโรคทางใจ ที่ส่งผลไปถึงโรคทางกาย นอกจากนั้นญาติโยมจะเห็นว่า โรคที่สองก็คือ โรคที่เกิดขึ้นจากโทสะก็คือ ทั้ง ประทุษร้าย ใจตนเองก็คือการโทษ โกรธแล้วจึงโทษ โทษใคร โทษตนเอง ก็มีไม่โทษตนเองก็โทษคนอื่น โอ้เพราะความผิดของฉันนั่นเองนะฉันนั่นแหละถึงผิด ฉันนั่นแหละเป็นผู้ผิดหรือไปเที่ยวโทษแต่บุคคลอื่น เพราะแกเพราะคนนู้นเพราะคนนี้ นะเพราะคนนั้นเพราะสังคมเพราะรัฐบาลเพราะ ผู้คนเพราะกลุ่มชน ฉันจึงได้รับ สิ่งที่ผิดพลาดเช่นนี้ฉันจึงถูกกระทำฉันจึงถูกกลั่นแกล้ง ฉันจึงถูกเอาเปรียบ ฉันจึงได้รับความไม่ยุติธรรมทั้งหลายทั้งปวง ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นโทษ มันเริ่มจากความใกล้ตัว ก็คือคนใกล้ชิด เวลาที่เราต้องการสิ่งที่ให้ถูกใจเราไปเสียทุกอย่างนั้นเมื่อใครก็ตามไม่ว่าลูกหลานพ่อแม่ญาติพี่น้อง ทำไม่ถูกใจเราก็จะเกิดความโกรธ นะพอเกิดความโกรธแล้วก็จะโทษบุคคลเหล่านั้นหรือโทษตนเอง หรือบางครั้งบางทีนะ เราก็ มักจะ น้อยใจ แม้จะไม่ถึงว่าโกรธหรือเกลียด แต่ก็เกิดความน้อยใจเกิดความเสียใจเกิดความผิดหวัง ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้ามันก็ส่งผลไปที่โรคทางกาย จากโรคเครียดก็ไปสู่ภาวะ โรคซึมเศร้า เก็บตัว จนในที่สุด ก็กลายเป็นผู้ที่คิดมากอยู่คนเดียว โทษตนเอง อาจจะถึงขั้นเป็นบ้าขึ้นมาได้ หรือเป็นโรคทางจิตขึ้นมาได้ ดังนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ว่าความโกรธหรือโทสะ ทั้งโทสะและโกธะเนี่ย มักจะทำงานร่วมกัน ดังนั้นโรคที่เกิดกับความโลภก็ดีความโกรธ หรือโทสะ การโทษหรือประทุษร้ายตนเองประทุษร้ายผู้อื่นเนี่ย มันทำให้ตัวเรานั้นเกิดความ เดือดร้อน เกิดความวุ่นวายใจเกิดความ เผาไหม้ในจิตใจของตนเอง มักจะคิดทำลายล้างมักจะคิดแก้แค้นมักจะคิด กระทำตอบโต้ ในลักษณะต่างๆแต่ถ้าหากว่า เราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย ก็ใช่ว่าท่านจะ ห้าม ไม่ให้ตอบโต้ หรือทำให้เกิดความ ยุติธรรมเกิดขึ้นกับชีวิตและสังคม แต่การกระทำในการที่ เราจะสื่อสารให้เกิดความยุติธรรมเหล่านั้นเนี่ย เราต้องไม่ทำไปด้วยการตกอยู่ภายใต้อำนาจของความโกรธหรือความแค้น แต่ทำไปด้วยความเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลที่ถูกต้อง การกระทำเหล่านั้น เราก็จะไม่เป็นทุกข์ อย่างแสนสาหัสเพราะเราทำไปด้วยเหตุด้วยผลที่เหมาะสมนั่นเอง ด้วยความเข้าใจตาม หลักในทางพุทธศาสนา และหลักของเหตุผลตัวบทกฎหมายเป็นอย่างดี นั่นเป็นสิ่งที่ ก็จะทำให้เรานั้นไม่เกิดความทุกข์ เพราะเราทำไปด้วยสติและปัญญาที่ถูกต้อง นี่เป็นโรคประการที่สองโรคทางใจโรคประการที่สามก็คือโรคความหลง ความหลงเหล่านี้เนี่ยญาติโยม น่ะเป็นโรคประการหนึ่ง โรคที่เกิดขึ้นจากความหลงคือโรคอย่างไร โรคที่เป็นความหลงนั้นก็คือ ความไม่รู้จัก บาปบุญคุณโทษ การไม่รู้จัก สัจธรรมความเป็นจริง ว่าคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพราก คนเรานั้นเกิดมาแล้ว นะก็จะต้อง รู้จัก ในการที่จะเรียนรู้กับความผิดหวัง การที่จะเรียนรู้กับความเสียใจการที่จะเรียนรู้กับความพ่ายแพ้ เพื่อให้ตนเองนั้นมีความเข้มแข็ง การที่จะเรียนรู้กับ สิ่งที่ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างการที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่สุขบ้างทุกข์บ้าง การที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่เขาสรรเสริญบ้างนินทาบ้าง การที่จะเรียนรู้กับการ ได้ยศได้ลาภเสื่อมยศเสื่อมลาภบ้าง ต้องเรียนรู้ไปทั้งสองฝ่าย อย่าได้ปรารถนาแต่ สิ่งที่ เราชอบ เราถูกใจอย่างเดียว เพราะ สิ่งที่เป็น สิ่งที่เราชอบเราถูกใจฝ่ายเดียวนั้นหรือความสุขฝ่ายเดียวนั้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ได้ จะต้องเรียนรู้ทั้งสองฝ่าย ธรรมชาติยังมีทั้งกลางคืนและกลางวันยังมีทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์ เหรียญยังมีทั้งสองด้าน ยังมีตั้งหลายมุม นะ ความดีก็ยังมีคู่กับความชั่ว ความสุขก็ยังมีคู่กับความทุกข์ความผิดหวังก็ยังมีคู่กับความสมหวัง เพราะสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาตินั้นมีเป็นคู่คู่ การมีชีวิตก็ยังมีคู่กับการเสียชีวิต การ ได้ก็ยังมีคู่กับการสูญเสีย เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้การเกิดก็ยังคู่กับการตาย สิ่งต่างๆธรรมชาตินั้นเป็นคู่อยู่เสมอเราก็จะต้อง เข้าใจสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้ด้วย ว่า ทุกสิ่ง เราจะต้องเรียนรู้ทั้งสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจ เพื่อให้ สติปัญญาและจิตใจของเรานั้นมีความเข้มแข็งและสมบูรณ์ขึ้นมา ดังนั้นเราก็จะไม่ยึดติดกับ ความคิดของตนเองเป็นหลักจะต้อง เคารพความคิดของผู้อื่นด้วย ไม่มีความยึดมั่นในทิฏฐิมานะของตนว่าฉันจะต้องถูกเสมอ คนอื่นเขาก็อาจจะถูกบ้าง ดังนั้น ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ให้เรานั้น หลงยึดติด ในสิ่งที่ เราปรารถนาเราชอบ อย่างเดียวเท่านั้น ทุกอย่างต้องเป็นการเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะ สูญเสีย เรียนรู้ที่จะเสียใจ เรียนรู้ที่จะให้โอกาสแก่คนอื่น เรียนรู้ที่จะให้อภัย เรียนรู้ที่จะยอมรับข้อผิดพลาด เรียนรู้ที่จะอยู่กับ ทุกสิ่งในโลกที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปได้ ไม่ใช่ว่า เราจะยึดมั่น ทุกอย่างที่มันเป็นอนัตตาให้มันเป็นอัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ แต่เราจะ บังคับบัญชาให้มันได้ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการสวนกระแส ชีวิตมนุษย์มักจะอยู่กับการ ควบคุมทุกสิ่งให้ได้ดังใจนะเรียนรู้มาตั้งแต่การเกิดขึ้นมาแล้ว ควบคุมทุกสิ่งให้ได้ดังใจ อยากจะได้สิ่งไหนก็ร้องอุแวอุแวก็ได้สิ่งนั้นมา อยากจะได้สิ่งไหนก็นะแสดงกิริยาอาการไม่ชอบใจไม่พอใจก็ได้สิ่งนั้นมา พอโตขึ้นมาก็พยายามที่จะควบคุมร่างกายพยายามที่จะควบคุมคนอื่น ให้เป็นไปตามที่ใจเราปรารถนา พอมาเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่ใจ ต้องการปรารถนาก็เกิดความยอมรับไม่ได้ ไม่ยอมรับสิ่งเหล่านั้น ไม่ยอมรับความคิดเห็นของบุคคลอื่นไม่ให้ความเคารพ สิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น นะเอาแต่สิทธิเสรีภาพของตนฝ่ายเดียวจนไปเบียดเบียนรังแกสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น ในสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าความหลง ถ้าทางธรรม มันก็จะหลงไปจนถึงขั้นว่าไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักธรรมชาติ ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปเมื่อยอมรับไม่ได้ผลที่สุดเราก็หลงก็ทำกาละกิริยาก็คือหลงผิดจนตาย ตายแล้วก็ไปไหนก็ไปสู่ทุคติ ไปสู่ทุคติเพราะใจมันตัดความห่วงไม่ได้ ทรัพย์สมบัติก็ยังมีอยู่ดูสิลูกหลานใครจะดูแลดูสิ ฉันไม่อยู่และการงานของฉันที่อุตส่าห์สร้างไว้มาเป็นเวลานานใครจะมารับภาระ มันจะถูกผลาญชิบหายวอดวายไปได้อย่างไรบ้างก็ไม่รู้ ห่วงจนเรียกว่าตายตาไม่หลับ พอตายตาไม่หลับก็ไปทุคติ นะเพราะว่าอยู่กับความห่วงบางคนอยู่กับความโกรธบางคนอยู่กับความหลง นะ หลงอยู่ในความรัก นะบางคนคิดว่าโอ้ตายไปแล้วเนี่ย ภรรยาสามีจะต้องไปมีคู่รักใหม่สมบัติที่เรามีอยู่ก็จะต้องสูญเสียไปให้กับคู่รักใหม่ลูกเต้าเหล่าหลานของคนรักใหม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นความหลงทั้งสิ้น บางคนหลงกระทั่งว่า ไม่ยอมรับความตายกลัวที่จะตาย สติ ไม่มีแล้วเมื่อสติไม่มีแล้วเพราะปัญญาไม่ได้สั่งสมมาเพื่อให้เข้าใจในสิ่งนี้ จึงเรียกว่าความหลง การตายก็จึงไปสู่ทุคติญาติโยม บุคคลเหล่านี้น่าสงสาร เงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่อาจที่จะซื้อไว้ได้ความสงบการไปสู่สุคติภพ ดังนั้น ยาที่จะรักษา โรคทางใจ เพื่อให้โรคทางกาย ได้รับผลไปด้วยนี่ ก็เรียกว่าต้องใช้ การไปฝึกฝน ไปเจริญจิตภาวนาทั้งสมถะและวิปัสสนาในวัด หรือสถานที่ปฏิบัติ เพื่อให้เข้าใจ สัจธรรมตามธรรมชาติ เพื่อให้ลดละความโลภเพื่อให้ลดละความโกรธการโทษตนเองโทษผู้อื่นเพื่อให้ลดละความหลงไม่รู้จริงรู้ไม่เท่าทัน ธรรมชาติ เพื่อให้คลายความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้ ที่ที่เราจะ รักษาได้ที่เดียวก็คือ สถานธรรมวัดวาอาราม ธรรมะ จึงจะรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้เป็นโรคทางใจได้ นี่แหละก็จะเป็นคำตอบสำหรับญาติโยมว่าทำไมต้องไปวัดทำไมต้องไปปฏิบัติธรรม เพราะถึงที่สุดแล้ว เราก็หนีไม่พ้น ที่จะต้องจากโลกนี้ไป หากว่าเราจากโลกนี้ไปด้วยความเข้าใจ ตามหลักของศาสนา ได้คลายความโลภคลายความโกรธคลายความหลงหรือในที่สุดไม่ต้องมายึดติด อยู่กับความโลภของเรา ไม่ต้องมา ทุกข์ใจอยู่กับความโกรธไม่ต้องมาหลงอยู่กับ ความกลัว ที่จะตายความกลัวที่จะต้องจากบุคคลอันเป็นที่รักไป เราก็ จิตเป็นอิสระไปสู่สุคติได้ หากผู้ปฏิบัติมาดีแล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้น ได้ในขณะ ในเวลาที่จวนเจียนจะจากโลกนี้ไปเหมือนกับพระเจ้าสุโธทนะ จากโลกนี้ไปพร้อมกับ เรียกว่าเข้าถึงมรรคผล เป็นอริยบุคคล นี่เป็นสิ่งที่ ชวนให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เรียนรู้ ถึงว่าทำไมต้องไปวัดทำไมต้องไปปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่จะไป รักษาโรคทางใจ และให้โรคทางกายนั้น ได้รับผลที่ดีไปด้วยเพราะเมื่อจิตใจดี จิตใจสงบ รู้จักปล่อยวางไม่เครียด ไม่ทุกข์ปล่อยวางเป็น ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ เราก็ สามารถที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ และมีคุณค่าสมบูรณ์ที่สุดมีช่วงเวลาที่เหลืออยู่แม้ว่าจะ1วัน1คืน2วัน1เดือน3เดือน6เดือน1ปีก็ตาม ชีวิตถูกกำหนดแล้วว่าจะต้องจากโลกนี้ไปในวันไหนเนี่ย เราก็อยู่อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างมีคุณภาพ และอยู่เพื่อที่จะ ทำให้กายวาจาใจที่เหลืออยู่มีความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง นะมีความบริสุทธิ์มีความเอิบอิ่มมีความเบิกบานมีความเป็นสุข แล้วก็จากโลกนี้ไปอย่างมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ไปสู่สุคติภพ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า เพราะเป็นช่วงเวลาที่เรานั้น จะสร้างชีวิตใหม่ ให้เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดด้วยมือของเรา วันนี้ปาฐกถาธรรมก็หมดเวลาแล้วก็ต้องลาญาติโยมท่านผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่านได้มีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยมีความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปสมปรารถนาในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง โลกกายใจรักษาได้ด้วยธรรม โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร